สวัสดีครับวศินจาก QDHouse นะครับ วันนี้ผมพามาชม บ้านเดี่ยว luxury ที่แบบ private มากๆนะครับ ที่เชียงใหม่นะครับ หลังนี้นะครับอยู่ที่โครงการ QDHouse Sense Nature 10 นะครับ เทศบาลตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ อยู่ใกล้มอแม่โจ้นะครับ ไปเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่แค่ประมาณ 12 กิโลแค่นั้นนะครับ แล้วก็ไปหน้ามอแม่โจ้เนี่ยประมาณ 4-5 กิโลนะครับ ถือว่าเป็นทำเลที่ดีแล้วก็ private นะครับ โครงการนี้ไม่มีค่าส่วนกลางนะครับ แล้วก็ทั้งซอยเนี่ย มีจำนวนลูกบ้านนะครับ แค่ 6 หลังเท่านั้นนะครับ ถือได้ว่าเป็นโครงการที่ private มากๆนะครับ และหลังที่ผมจะพาเพื่อนๆมาชมวันนี้นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวแปลงมุมที่อยู่ สุดซอยนะครับ อยู่ด้านในสุดซอยสุดเลยนะครับ แล้วก็ มีที่ดินนะครับ 119 ตารางวานะครับ เป็นแบบบ้านสไตล์แบบ นอร์ดิกเบาๆนะครับ ซึ่งผมเคยทำเป็นคลิปสั้นไว้แล้วรอบนึงนะครับ มีแบบคนชมเยอะมากนะครับ วันนี้ผมพามาอัปเดตว่าตอนนี้หน้างานถึงไหนแล้ว แล้วก็เขาปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ หลังนี้เลย สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ รหัสจะเป็น SCN 10นะครับ-003นะครับ Sense Nature 10 แปลงที่ 3 นะครับ ซอยเนี้ยฝั่งเนี้ยนะครับ มีแค่ 3 หลังนะ หลังที่ 1 หลังที่ 2 แล้วก็หลังนี้เป็นหลังที่ 3 นะครับ หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ ตะวันออกแบบตรงๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้หน้าหนาวเนาะ แดดก็เลยจะเฉียงๆนิดนึงนะ เพื่อนๆจะเห็นเงาว่ามันเฉียงๆนิดนึงนะครับ หลังนี้บ้านกำลังดีนะ แบบมาตรฐานอยู่ 130 ตารางเมตรนะครับ แต่ว่า <laughs> ปรับแบบเยอะมากนะครับ เยอะมากๆ จนตอนนี้น่าจะริมๆ200 แล้วนะครับ ผมไม่มั่นใจ ว่ามันกี่ตารางเมตร เดี๋ยวผมขึ้นเป็นตัวเลขให้ดูในคลิปนะครับ สไตล์บ้านนะครับ เป็นสไตล์อังกฤษนะครับ ที่เป็นแบบบ้านที่แบบเดิม base ของเขาจะเป็น แบบบ้าน Classic Peony นะครับ ก็ด้านหน้าก็จะเป็นจั่วห้องนอนตรงนี้นะครับ ด้านฝั่งขวามือก็จะเป็นที่จอดรถแบบนี้นะครับ ตกแต่งเป็นบัวนะครับ ให้มันดูแบบสไตล์ฝรั่งนิดนึงนะเพื่อน <laughs> น่ารักไหม นี่นะครับ ตอนนี้หน้างานก็กำลัง ใส่ฝ้าระแนงนะครับ ใส่ฝ้าระแนงอยู่ โรงรถจะกว้างกว่าทั่วๆไปนะครับ โรงรถจะกว้างมากๆเลยไทยเนี้ย จอดรถได้สบายๆนะครับ และนี่คือสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากสำหรับที่ดินแปลงนี้นะ งานกว่าๆนะครับ 119 ตารางวานะ เพื่อนๆดูพื้นที่ดิ แบบโอ้โห มันจะใหญ่เลยขนาดนี้นะครับ บ้านเซนเจอร์10นะครับ เราจะไม่ทำบ้านเหมือนกันเลยนะครับ แต่ละหลังเนี่ยตอนนี้มี 6 หลังไม่ซ้ำกันสักหลังนะครับ แล้วก็ที่ detail ไปกว่านั้นคือแต่ละหลังเนี่ยก็ไม่ใช่แบบมาตรฐานนะครับ เราเข้ามาปรับแบบจนมันแบบเปลี่ยนไปจนเพื่อนๆอาจจะแบบเฮ้ยแบบนี้ชื่อว่าแบบอะไรอะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นลูกเล่นนะครับ ที่ทางผู้บริหารเนี่ยเขาเข้ามาดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะลงตัวไหมเนี่ยลูกค้าจะชอบไหมนะครับ ก็มีการปรับแบบ เรื่อยๆจนกว่าลูกค้าจะซื้อคือปรับเรื่อยๆนะครับ เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ได้นิ่งนะครับ ราคาก็ยังไม่นิ่งนะ แต่หลังนี้ราคานิ่งแล้ว กระซิบบอกนิดนึงนะครับ 119 ตารางวา แล้วก็บ้านเนี่ยเกือบ200 ตารางเมตรนะครับ แต่ผมไม่มั่นใจตัวเลขเนาะ ราคาจะอยู่ 3.69 ล้านนะครับ ราคานี้มีโปรโมชั่นทั่วๆไปให้ แล้วก็ ฟรีโอนกรรมสิทธิ์เต็มเท่ากับราคาซื้อขายนะครับ จุดแรกนะครับที่ผมจะบอกว่าบ้านหลังนี้เปลี่ยนไปไม่เหมือนปกติก็คือเรื่องของ terrace นะครับ ปกติเนี่ย ตัวของผนังที่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ครับ จะสัมผัสกับแดดโดยตรงเลยนะ จะไม่ได้มี terrace ออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้เขาตั้งเป็นโครงสร้างคอนกรีตขึ้นมานะครับ แล้วก็เทพื้นยกระดับ นะครับ ตีฝ้าระแนงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะปูกระเบื้องนะครับ นี่ตรงนี้ใช้เป็น terrace ในร่มนะครับสำหรับนั่ง ข้างๆบ้านได้แบบชิลๆนะครับ แล้วก็ระดับของเขาเนี่ย ดูจากสายตานะประมาณ 40 เซนนะครับ ใช้นั่งหย่อนขาได้พอดีพอดีเลยนะครับ ตรงนี้เป็น terrace นะก็คือระเบียงนั่นแหละนะครับ ไว้สำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจนั่งชิลๆอยู่หลังบ้านนะครับ ผมมองว่าถ้าบ้านทุกบ้านมี terrace เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นโซนที่แบบ เราไม่อยากอยู่ในบ้านมันอึดอัดนะครับ แต่ถ้าเป็น terrace เนี่ยมันจะรับลมได้แบบ สบายๆนะครับ นี่รับลมได้ ตีระแนงเรียบร้อยนะครับ ใส่บัวสวยๆแบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในบ้านนะครับว่า New Classic Peony เนี่ย ฟังก์ชันของเขาจะเป็นยังไงนะครับ นะครับ อันนี้ส่วนหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวพาไปชมในบ้านนะ เดินเข้าบ้านมานะครับ สไตล์เดิมเลย Peony เนี่ยจะมี terrace ตรงนี้นะ เป็นเหมือน pantry เล็กๆนะครับ ที่เป็น โซนต้อนรับนะครับ เราเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะไม่เป็นห้องเลยนะจะเป็นเหมือน terrace นะครับ เดินเข้ามาปุ๊บ โล่งๆ blank ๆนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งพักอาศัย นะครับ ก็คือเป็นห้องนอน 3 ห้องเรียงกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนก่อน นี่ห้องนอนที่ 1 อยู่บริเวณด้านหน้านะครับ ขนาดเนี่ยมาอยู่ที่ 3.9 คูณ 3.7 เมตรนะครับ เป็นขนาด มาตรฐานของเรานะ ก็ผมถือว่าโอเคนะนี่วิวของเขานะครับ อยู่ด้านหน้าบ้านเนาะ ถ้าเราแต่งสวนข้างหน้าเป็นสไตล์อังกฤษแบบหลังนู้นนะ ก็จะสวย นะครับ คือ เดินเข้ามาห้องเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนนะครับ มีการใส่หน้าต่างตรงนี้นะ ไว้สำหรับใส่ตู้เสื้อผ้าให้มันพอดีพอดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ห้องน้ำในตัวนะนี่ห้องน้ำในตัวก็ขนาดมาตรฐานครับ เดินออกมาปุ๊บจะเจอกับห้องนอน 2 ห้องนอน 3 ที่อยู่ใกล้กับห้องน้ำนะครับ ห้องนอน 2 ในขนาดอยู่ที่ 3.7 คูณ 3.5 นะครับ แล้วก็ห้องนอน 3 ก็ 3 คูณ 3.5 นะครับ ก็ สบายๆครับ ใหญ่เลยนะ แต่ที่ผมมองว่าเป็นไฮไลท์นะหนึ่งคือความเป็นสัดเป็นส่วน แยกโซนพักอาศัยชัดเจนนะครับ แล้วก็แยกโซน Entertainment หรือว่า Living Room เนี่ยชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันดียังไงนะครับ นี่เดินเข้ามานะครับ ตรงนี้จะเจอกับโถงกว้างๆนะ ระยะตรงเนี้ย 3.5 เมตรนะครับ กว้างมากนะ ดูในคลิปผมไม่มั่นใจว่า perspective ของเขาเนี่ยจะกว้างแค่ไหนเนาะ แต่ถ้ามองด้วยสายตากับฟังก์ชันที่ผมเห็นตรงหน้าผมเนี่ยถือว่าใหญ่มากๆนะครับ ข้างในเนี้ยจะเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างไม่ค่อยชัด แต่ชัดว่าใช้ living แต่เพื่อนๆ flexible ได้เพราะว่ามันไม่ได้ fix เลยว่าเพื่อนๆจะเอาอะไรมาวางตรงนี้นะมันเป็นโถงกว้างๆจริงๆนะครับแต่ที่เราเตรียมมาให้เนี่ยก็คือส่วนนี้นะครับ อันนี้เราเตรียมเป็นที่ดูทีวีมาให้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาวางโซฟาก็วางตรงนี้ข้างหน้านี้ได้เลยนะก็คือเราเดินออกมาจากแผนที่เราเนี่ย ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นโซฟาซึ่งใช้โซฟาใหญ่ได้เลยเพราะว่ามัน 3.5 เมตรนะครับใส่เป็นฝ้าหลุมไว้ให้นะครับ แล้วก็ทีวีแล้วก็เป็นเฟรมหน้าต่างตรงนี้นะครับถือได้ว่าสวยเลยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็น free space นะครับที่แบบโหดูดิ อันนี้คือ terrace ที่เพื่อนๆเดินมานะครับเดินเข้ามาปุ๊บ จะเจอกับ living ตรงนี้นะซึ่งใหญ่ยาวมากๆนั้นเพื่อน ดูดิ เดี๋ยวผมเดินให้ดูเดี๋ยวจะขึ้นขนาดให้ดูนะครับว่ามันประมาณไหนเนาะตรงนี้เรา blank ไว้เพื่อนๆสามารถมา built-in ทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์หรือว่าจะทำเป็นโซน living ใหญ่ๆไว้ให้ลูกเล่นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ กั้นกระจกก็ได้นะแต่ของเราไม่มีนะครับแต่เพื่อนๆกั้นได้เนาะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่กั้นนะก็แอร์ตัวใหญ่นิดนึงก็จะต้อง ตรงนี้ด้วยอ่ะก็จะต้องเย็นไปด้วยนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆนะแต่เราไม่ได้กั้นให้นะครับไว้ให้เพื่อนๆมาเติมเต็มนะเอาจริงๆ <laughs> มาเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันครับ ห้องครัวจะเป็นสไตล์ double counter นะครับกว้างอยู่ประมาณ 2.5 เมตรนะมีเคาน์เตอร์ นี่ดูเคาน์เตอร์ สองฝั่งนะครับแล้วก็มีทางเดินตรงกลางเนาะ นี่ทางเดินตรงกลางตรงนี้ช่างกำลังทำเคาน์เตอร์นะครับ ดูมาตรฐานเรานะมาตรฐานเราจะให้หล่อ เป็นคอนกรีตขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อรับน้ำหนักตัวแผ่นด้านบนนี้นะครับเพื่อไม่ให้มันแตกร้าวเนาะเพราะฉะนั้นไอชิ้นเนี้ยกับชิ้นเนี้ยเป็นชิ้นเดียวกันนะครับช่างจะหล่อเป็นชิ้นเดียวกันแต่แรกเราค่อยมา ก่อทีหลัง นี่ค่อยมาก่อทีหลังทำเป็นฟังก์ชันนะครับตรงนี้จะเป็นซิงค์1หลุม1พักนะครับดูตรงนี้รู้เลยนะตรงนี้จะเป็น เตาแก๊สนะครับหูดูดควันเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นซิงค์2หลุม1พักก็ถือว่า สะใจนะจุใจเลยนะครับ เดินแบบสบายๆเลยโล่งมากๆนะทางเดินตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนสำหรับวางตู้เย็นนะครับที่เขาเตรียมมาให้เนาะ นี่นะครับ ตรงนี้ที่ผมบอกว่ามันเปลี่ยนไปนะตรงนี้จะเป็นกระจกนะครับ กระจกบานสไลด์ให้นะครับเดินออกมาด้านนอกก็จะเป็น laundry zone นะครับตรงนี้ก็ วางเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้านะครับทุกโซนอยู่ในร่มหมดนะครับแล้วก็บ้านหลังนี้เป็น New Classic Peony นะครับตัวหลังคาเนี่ยจะคุมโซนซักล้างไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับคือเขาจะไม่ได้มีเป็นซักล้างยื่นออกไปแล้วนะแต่จะขยายซักล้างแล้วก็ทำเป็นครัวนอกนะครับทำให้บ้านหลังนี้คือผมมองว่าโอ้โหค่อนข้าง perfect เลยนะครับ ข้างล่างนี่ก็เป็นซักล้างที่ใหญ่มากๆนะครับก็ตรงนู้นก็เตรียมน้ำรินน้ำทิ้งไว้ให้เหมือนกันครับท่านเพื่อนจะแบบ จะเขาเรียกอะไรอ่ะจะเอาเครื่องซักผ้าไปวางตรงนู้นหรือว่าจะมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มตรงนู้นนะก็ทำได้เลยนะครับ อันนี้ทำอะไรปูกระเบื้องเหรอ โอเค อันนี้ช่างกำลังปูกระเบื้องนะครับนี่ รดน้ำและรอเตรียมแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ สวยงามสวยงามหลังนี้สวยงาม แล้วก็นี่นะครับมองเป็นวิวข้างๆบ้านได้นะครับ แล้วก็หน้าต่างเนี่ยเขาทำเป็นวิวหมดเลยนะเพื่อนดูดิ อันนี้ผมใช้มุมมองผมเลยนะ เหมือนเพื่อนๆมาเดินเองเลยนะครับ กวาดสายตามาเลยนะ แล้วก็จะพูดคุยกับเพื่อนๆไปเรื่อยๆนะครับ เป็นคลิปแนว vlog นะ เป็นคลิปที่ผมอยากทำ ตั้งนานแล้ว แล้วก็คล่องตัวมากๆนะครับ เพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาชมบ้านหลังนี้นะครับ จำรหัสไว้ให้ดีหรือว่าแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ รหัสจะเป็น SEN 10-003 นะครับ หรือว่าบอกน้องวศินก็ได้ Sense Nature 10 แปลงที่ 3 พี่อยากมาชมพาพี่มาชมหน่อยนะ 119 ตารางวานะครับ 3 นอน 2 น้ำ 2 จอด เกือบเกือบ200 ตารางเมตรนะครับ ท่านเพื่อนสนใจนะ อยากจะเข้ามาชมบ้าน อยากจะคุยรายละเอียดนู่นนี่นั่นนะครับ อยากจะ มาเจอกันหน่อยนะครับ สามารถติดต่อวศินมาได้ที่เบอร์เดิมเลยครับวศินใช้เบอร์เดิมมาเกือบจะ 4 ปีแล้วนะครับ 094 748 4141 ครับ นอกจากบ้านหลังนี้แล้วนะครับ ที่ราคา 3 ล้านกลางๆเนี่ยเรายังมีบ้านอีกหลายสไตล์หลายราคานะครับ เริ่มต้นที่ 1.98 ล้านเนาะแล้วก็มีทำเลเยอะๆเยอะมากๆนะเอาจริงเยอะจริงๆนะครับสันทรายสารภีท่ารั้วสันกำแพงในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็มีที่ลำพูนอีกนะครับ ก็คืออยู่ในอำเภอเมือง เดินทางมาเชียงใหม่ก็ใกล้ เดินทางไปนิคมอุตสาหกรรมลำพูนก็ใกล้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาวศินมาได้เลยนะ อย่ารอนะครับ ราคาบ้านขึ้นเรื่อยๆนะครับ อยากมาชม อยากมาเห็นบ้านตัวจริงนะครับ ทักมาเลยไลน์ก็ได้ 0947484141 ครับ ต้องการบ้านแจ้งไว้ที่นี่ แล้วจะมีบ้านดีๆ ให้คุณเลือก
ที่อยากได้บ้านสวยและก็ดูดี มีความหลากหลายไม่เหมือนใครใครบ้านที่คุณฝันราคาดีๆต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น